บางบ้านก็หมาดุมากๆพกหลวงพ่อโตไปหมาก็กัดไม่เข้าไปประสบการณ์โดนอาวุธของมีคมไม่ระคายผิวหรือแม้กระทั่งถูกอาวุธปืนบางทีก็ไม่ออกยิงไม่ออกหรือบางทีก็ยิงไม่เข้า
สวัสดีครับ ในอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ มีวัดที่มีความสำคัญอยู่หลายวัดด้วยกัน แต่มีอยู่วัดหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นวัดที่มีความโดดเด่น เนื่องจากเป็นแหล่งกำเนิดหรือ มีพระกรุ บรรจุอยู่ นั่นก็คือ วัดบางกระทิง วัดบางกระทิงนี่สร้างในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับพ.ศ. 2230 ถือว่าเป็นวัดเก่า เหตุที่มาแห่งชื่อวัดบางกระทิงเนี่ยเล่ากันว่าสมัยโบราณบริเวณวัดเนี่ยมันเป็นป่ารกมากเลยนะครับแล้วก็มีพวกสัตว์ป่าพวกกระทิงเนี่ยอยู่เป็นจำนวนมาก เมื่อมีการสร้างวัดเกิดขึ้นการตั้งชื่อวัดก็จึงเอาสภาพแวดล้อมของป่าและก็สัตว์ป่าที่พบก็คือกระทิงเนี่ย มาตั้งเป็นชื่อวัด และยิ่งไปกว่านั้นยังมีความเชื่ออีกว่า ผู้ชายนะชายที่มีความเป็นชายนักรบเป็นเลือด สายเลือดนักรบ เขาจะเรียกผู้ชายคนนั้นว่าพวกกระทิงนะฮะด้วยเหตุเนี้ย พระกรุวัดบางกระทิงจึงเป็นพระในใจของคนที่ชอบเรื่อง ลบราฆ่าฟัน พูดง่ายๆว่าชอบหาเรื่องเจ็บตัวนะครับจะห้อยพระบางกระทิง เอาละครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูเรื่องราวของพระบางกระทิงนะฮะพระกรุวัดบางกระทิง ซึ่งเจ้าของพระก็คือท่านอาจารย์คมไตรเวชเจ้าอาสมเจ้าสำนักอาสมบารมีพ่อแก่อำเภออู่ทองนะสุพรรณ เดี๋ยวไปดูกันนะฮะแล้วก็ถ้าหากว่าอยากจะบูชาพระบางกระทิงในราคามิตรภาพหรืออยากจะมาเยี่ยมชมพระบางกระทิงของจริงซึ่งท่านอาจารย์คมบอกเลยว่ามีไว้เป็นจำนวนมากเลยเพราะท่านเป็นคนชอบสะสมพระเครื่องแต่ไม่ได้ขายเป็นอาชีพนะฮะ อยากให้เพื่อนๆมาที่อาสมบารมีพ่อแก่อู่ทองสุพรรณครับ ยังไงคลิปนี้ต้องขอบพระคุณเพื่อนๆที่ติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าครับ กลับขอบพระคุณครับ ท่านอาจารย์คมกลับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่าน
ครับคลิปนี้เป็นพระสายเหนียวนะฮะอาจารย์ฮะพระสายเหนียวที่คนในอยุธยาเนี่ยภาคภูมิใจ แต่ว่าเป็นพระองค์ใหญ่นะฮะนั่นคือพระกรุวัดบางกระทิงครับ ท่านอาจารย์มีพระกรุวัดบางกระทิงค่อนข้างเยอะนะ อะไรทำให้ท่านเลือกครับเป็น
ไม่ได้เลือก ผมเก็บทุกกรุ
ทุกกรุ
ผมเก็บทุกกรุเหนือจรดใต้ บางกรุมีมากกว่านี้หลายเท่า อันนี้ถือว่าไม่มากนะ
ไม่มากนะ
ไม่มากหรอกแค่นี้ไม่มาก
ครับ
ถ้ามากเป็นร้อยหลายหลายร้อยองค์ก็มีนะแต่ละกลุ่ม เพราะพระหลวงพ่อโตยุคนี้หายากนะ
ยากค่ะยาก
ค่อนข้างหายากแล้ว ถ้าย้อนไป 20-30 ปีที่แล้วพระหลวงพ่อโตก็ยังไม่มีราคายังอยู่หลักร้อยหลักพันต้นๆสวยๆงามๆเลยไม่เกิน
ครับ
3,000 บาท
ครับ
แต่ปัจจุบันทะลุหลักหมื่นหมดแล้ว นะเหตุเพราะว่าค่อนข้างหายากตอนนี้
เป็นพระ
โดยเฉพาะเรื่องประสบการณ์นะประสบการณ์เขาชัดเจน
สายเหนียวนะ
เป็นที่เรื่องชื่อลือชาหนึ่งเสริมอำนาจนะ
ฮะ ครับ
ใครมีพระหลวงพ่อโตนี่จะเสริมอำนาจในตัว
ครับ
สองก็คือเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็สามก็คือเรื่อง คงกระพันชาตรีนะเป็นที่เรื่องลือจนเป็นที่เล่าขานนะ บางคนเชื่อว่ามีพระหลวงพ่อโตนี่จะใจร้อน นะ
ครับอาจารย์
พกหลวงพ่อโตติดตัวไปนี่มีเรื่องทุกทีนะ ขนาดนั้นเลยนะสมัยก่อนนะ
ไปนั่นเลยนะอาจารย์
แต่ผมว่ามันน่าอยู่ที่อุปนิสัยคนมากกว่า
ครับ
นะคนใจร้อน แล้วไปพบพระที่มีความเชื่อมั่นว่าเหนียวแน่นอนอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่กลัวใคร
ครับ เป็นเรื่องของกำลังใจนะ
จริง อยู่ที่ใจของแต่ละคนละคน
กำลังขวัญกำลังใจ
แล้วโดยเฉพาะพระกรุหลวงพ่อโตนี่แตกกรุออกมาก็ถือว่ามากพอสมควรนะ
ครับ
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะแตกกรุครั้งแรกที่วัดบางกระทิงเนี่ยประมาณปี
ครับ
2481
ครับ
2481 ในบันทึกว่าพบไม่ต่ำกว่า 84,000 องค์
พระธรรมขันธ์พอดีนะ
ก็ถือว่าเยอะละ
อ๋อครับ
แล้วก็ยังมีแต่กุวัดตะไกแล้ววัดอื่นๆอีกนะจริงๆแล้วแต่กุหลายวัด
ครับ ฮะ
แต่วัดอื่นจะไม่มาก
ครับ
มีวัดบางกระทิงเนี่ยที่ออกมามากที่สุด
อืมอย่างนั้นวัดบางตะไกเราก็ต้องเรียกว่าเป็นหลวงพ่อโตได้นะอาจารย์นะ
ใช่มันก็ศิลปะเดียวกันนะ
อืม
พระวัดตะไกหน้าครุฑเนี่ย
ครับ
ศิลปะเดียวกับหลวงพ่อโตเลย
ครับ
นะเพียงแต่ขนาดเขาย่อมกว่าเล็กกว่าแค่นั้นเอง เราถ้ามาเปรียบเทียบเนี่ยหลวงพ่อโตพิมพ์เล็กเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เล็กมากเลย
เท่ากับวัดตะไกเลยเนี่ย
เล็กมากเลยอาจารย์
อันนี้พิมพ์เล็กอันนี้พิมพ์กลาง
ฮะ
นี่พิมพ์กลางแล้วข้างบนนี่พิมพ์ใหญ่
ฮะเออ
แล้วก็ไม่ใช่มีเฉพาะเนื้อดินเผา เนื้อชินเงินก็มี
ครับ
เนื้อตะกั่วสนิมแดงก็มี
ฮะ
แต่มีเป็นส่วนน้อยมีเนื้อดินเผาในเยอะ
แล้วบางองค์ทำไมมีทองปิดครับอาจารย์บางองค์ไม่มี
อันนี้บางทีก็ปิดทองมาแต่เดิมจากในกรุตั้งแต่เขาก่อนเขาจะบรรจุเขาลงรักปิดทองไว้
ครับ
หรือบางส่วนนั้นผู้ที่ได้รับพระมาแล้วเนี่ยเอามาลงรักปิดทองเองก็มี
ครับ
นะเขาเรียกปิดก่อนปิดหลัง แต่พระแท้ทั้งหมดแหละ
อ๋อ ครับ
ให้ดูสังเกตที่รักและทองว่าเป็นรักเก่าหรือรักทาใหม่
ครับ แล้วพระองค์เล็กๆเนี่ยเราควรจะเรียกท่านว่าพระกรุบางกระทิงได้ไหมครับอาจารย์
ก็เรียกหลวงพ่อโตนะชื่อนามของท่าน
อย่าไปดู
เรียกชื่อนาม
อย่าไปดูขนาด
ใช่ไม่เกี่ยวขนาดนั้นเป็นชื่อนะ
อืม ครับ ฮะ
ทีนี้มีทั้งเล็กทั้งกลางทั้งใหญ่ แล้วก็จะมีพิมพ์นี่อีกอันนี้จะแปลกไปเรียกเอาหลวงพ่อโป้หรือพระโป้
อ๋อ
นะศิลปะเขาจะไม่เหมือนหลวงพ่อโตมีความคล้ายคลึงแต่ว่าไม่เหมือน
ครับ
อันนี้จะหายากกว่าหลวงพ่อโตหลายเท่านัก
กรุอะไรครับหลวงพ่อโป้นี่
กูเดียวกัน
อ๋อบางกระทิงเหมือนกัน
บางทีเหมือนกันนะ
อืม
การแกะบล็อกคนละแบบ
ครับ
ผมเองก็ยังได้แค่4 องค์นะ
ฮะ
ได้แค่4 องค์
โอ้ครับอาจารย์
แล้วก็ยังมีกรุชีปะขาวหายอีก
อ๋อฮะอาจารย์
ชุดนี้จะเป็นชีปะขาวหายนะพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางแล้วก็พิมพ์เล็ก
ครับ ครับ
แล้วก็มีทั้งสนิมแดงมีทั้งเนื้อดินเผาแล้วก็มีทั้งชินเงิน
ครับ
นะ ซึ่งหลวงพ่อโตกุ <clears throat> ชีปะขาวหายพิษณุโลกนี้ ค่านิยมจะสูงกว่าของบางกระทิง
ครับ
นะการเช่าหาการเล่นหาเนี่ยจะแพงกว่า
ฮะ
แพงกว่า เหตุเพราะว่าหนึ่งพระมีน้อยสองพุทธศิลป์มีความงดงามกว่ามีความอ่อนช้อยกว่า
ครับ ครับ
เรียกว่ามีความคมชัดลึกกว่า
ครับ พระพวกนี้คงกระพันนี้ก็แสดงว่าคนโบราณนี่เขาท่านห้อยแล้วก็ยอมรับในพุทธคุณใช่ไหมอาจารย์ว่าคงกระพันจริง
ใช่มันมีประสบการณ์จริง
ๆอ๋อ
แล้วประสบการณ์มันเกิดบ่อย
ครับ
นะ อันดับแรกเลยนะคนสมัยก่อนเขาชอบลองพระกัน
ครับ
แต่เขาลองนะเขาลองด้วยจิตใจบริสุทธิ์นะ
อ่า
เขาลองด้วยจิตใจบริสุทธิ์นะสมัยเป็นเด็กหรือเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยได้ยินคนเฒ่าคนแก่เล่าให้ฟังเป็นประจำแหละ
ครับ ครับ
พอได้ของดีมาเขาท่องอาราธนานะ
ฮะ
ลอง ด้วยของมีคมหรือจะลองด้วยอาวุธปืนแล้วแต่
ครับ
จนเขาเห็นประจักษ์ว่าขลังจริง
ครับ
แล้วพอพกพาติดตัวไปมันก็เกิดประสบการณ์จริง
ฮะ
นะ
ฮะ
ที่ว่า ไม่ต้องมีอะไรน่าหวาดเสียวมากมายนะ พกพาติดตัวไปแล้วสมัยก่อนเนี่ยชนบทบ้านนอกเราเนี่ยทุกบ้านจะต้องเลี้ยงสุนัขเลี้ยงหมาใช่ไหมล่ะ
ครับ ครับ
ทุกบ้านมี
ฮะ
บางบ้านก็หมาดุมากๆใครเข้าไปใครผ่านไปนี่มันกัด
ฮะ ครับ
พกหลวงพ่อโตไปหมาก็กัดไม่เข้านะ
ครับ
มันกัดขย่ำเต็มที่เลยแต่ว่า
ไม่เข้า
ไม่เข้าเป็นแค่รอยขูดเขียนนะ
ครับ
หรือสองไปประสบการณ์นะไปมีเรื่องมีราว เกิดวิวาทกันอะไรกันนะโดนอาวุธของมีคมไม่ระคายผิว
ครับ
หรือแม้กระทั่งถูกอาวุธปืนบางทีก็ไม่ออกยิงไม่ออกหรือบางทีก็ยิงไม่เข้า
อ๋อ ครับ
นะ ประสบการณ์มันมากก็เลยเป็นที่เล่าขาน
ครับ
เป็นที่เล่าขานกันสืบสานกันมายาวนานตั้งแต่ครั้งทวดของเรานั่นแหละ
ฮะ ครับ คือครั้งหนึ่งเคยพอดีพี่มนตรีก็อยู่ศูนย์พระอยุธยาใช่ไหมฮะ
อืม
ผมก็บอกพี่มนตรีหลวงพ่อโตวังกระทิงนี้เป็นของดีราคาถูกนะพี่มนตรีก็ด่าผมบอกไม่มีนะครับว่าของดีราคาถูกในวงการพระเครื่อง
อืม
จริงใช่ไหมอาจารย์ฮะ
ถ้าสมัยก่อนมันยังไม่แพง
โอ้
แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ได้แล้ว
ครับ
อืมยุคนี้ไม่มีแล้ว
แล้วแกบอกว่าคนที่เล่นพระเครื่องยังไงก็ไม่ขายในราคาถูก
อืม ทีนี้มันก็อยู่ที่
เป็น
เจ้าของพระมีชื่อเสียงระดับใด
ครับ
นะถ้าเป็นเซียนเซียนระดับใดเซียนภูธรระดับล่างระดับกลางระดับสูง
อืม ครับ
นะถ้าเซียนระดับแนวหน้าแน่นอนที่สุด เขาย่อมขายแพงอยู่แล้ว
ไม่มีทางที่จะขายถูก
บ้านนอกเราขายได้5,000อย่างเงี้ยนะ
ครับ
ระดับสูงเขาต้องขาย50,000 <laughs> มันอยู่ที่ชื่อเสียงเจ้าของพระ
อย่างนั้นเลยนะอาจารย์
ใช่
อืม แล้วพระหลวงหลวงพ่อโตเนี่ยเราเรียกหลวงพ่อโตหลวงพ่อโตเนี่ยอาจารย์นะ
อืม
ปัจจุบันของวัดบางกระทิงเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีความโดดเด่นว่าในอดีตเคยมีพระกรุมากมายนะไม่เด่นเลยอาจารย์
อืม
ทำไมจึงไม่เด่นอาจารย์ลองวิเคราะห์ได้ไหมหรือว่ามันหมดยุคสมัยของ
มันอยู่ที่ชะตาวัดนะ วัดก็เหมือนมนุษย์เรานี่แหละ
ครับ
มีขึ้นมีลง
ครับ
บางวัดเนี่ยนะเกจิดังอยู่ประจำวัดแต่วัดไม่เจริญ สมัยโน้นนะย้อนไปหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะ
อืม ครับอาจารย์
หลวงพ่อมุ้ยเนี่ยเกจิดังนะพ
คุรับ
ทธาภิเษกทั่วประเทศต้องนิมนต์หลวงพ่อมุ้ย
ครับ
แล้วแต่ละวันเนี่ยญาติโยมมาหามาขอของดีมาอะไรเนี่ย แต่วัดหลวงพ่อมุ้ยสมัยนั้นนะโทรมมากๆชัดเป็นที่ชะตาวัด
ครับ อ๋อ ชะตาวัด
แล้วถ้าหากว่าวัดเกจิดังอีกวัดหนึ่งก็วัดน้อยหลวงพ่อเนียมไง
ใช่ใช่อาจารย์
ตั้งแต่หลวงพ่อเนียมมรณภาพมาวัดก็ซบเซามายาวนานหลายสิบปี
ฮะ ครับ
เพิ่งจะมาเริ่มรุ่งเรืองขึ้นเห็นไหมล่ะ
อืมใช่
มันอยู่ที่ชะตาวัดจะขึ้นจะลงตอนไหนอย่างไรมันเป็นอย่างนั้น
เราเคยทำคลิปท่านอาจารย์คมเคยเล่าให้ฟังว่าคนสมัยก่อนเนี่ย พระผงสุพรรณเนี่ยไปแลกค่าเรือจ้าง ใช่ไหมฮะ
ใช่
คำพูดคลิปนั้นอาจารย์นะมีคนเนี่ยไปถามออกรายการโทรทัศน์ด้วยเขาเอาคำพูดอาจารย์บอกว่าจริงหรือเปล่าที่สมัยก่อนเนี่ยเอาพระผงสุพรรณไปแลก
อืม
เขายืนยันนะจริง นะฮะ
สมัยก่อนไม่มีราคาหรอกไม่ว่าพระอะไรทั้งสิ้น
ครับ
เขารับนะบุญแล้วนะ พระอื่นเขาไม่เอานะ
ต้องผงสุพรรณ
อย่าลืมนะว่าเมืองสุพรรณเนี่ยพระกุมหาศาลนะ
อืมครับอาจารย์
ทำไมเขาเจาะจงเอาเฉพาะพระผงสุพรรณ
เออ
เพราะว่าเขาเชื่อถือแล้วนั้นน่ะ
ครับ
อืม
รู้จริงหรือเปล่าเขาบอกว่าพิธีกรบอกจริงหรือเปล่าที่พระผงสุพรรณสมัยก่อนเอาไปผสมน้ำแก้ไข้เขาบอกจริง
อืม
ก็เหมือนที่อาจารย์เคยเล่านะว่าพระสมัยก่อนเนี่ยเขามีตรงนี้อยู่
ใช่ก็คือพระทุกเกจิทุกกลุ่แล
ครับ
ถ้าเรามีความเชื่อมั่นและศรัทธาอย่างจริงใจ
ครับ
จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อมันจวนตัว
ฮะใช่ใช่
มันฉุกเฉิน
ฮะ
มันไร้ที่พึ่งแล้ว
ครับ
นะ ไม่ว่าจะเป็นพระอะไรแหละถ้าเราอาราธนาท่านได้นะ
อืม
บางทีเราเจ็บเราป่วยอยู่ยิ่งถ้าย้อนไป50 ปี60 ปี100 ปีเนี่ยการแพทย์ยังไม่เจริญยูกยาไม่มี นะ ไม่รู้จะรักษายังไงก็พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์พึ่งสิ่งเร้นลับสิ่งที่มองไม่เห็นตัว
อืม
มีเครื่องรางของขลังอะไรก็ตามไม่ใช่เฉพาะพระอย่างเดียวเราเครื่องรางก็ได้
ครับ
นะ เมื่อเรามีความเชื่อมั่นศรัทธาเต็มเปี่ยมเต็มร้อยนะพลังจิตของเรานั่นแหละที่มันรักษาเรา
อ๋อ
จริงๆแล้วอ่ะ
ตัวเราเองนี่เองนะครับ
พลังจิตของเรานี่แหละความเชื่อมั่นของเรานี่แหละ
อืม ครับ แล้วจริงไหมอาจารย์ที่บอกว่าบางคนเนี่ยพระเนี่ยเขาจะเลือกคนที่บูชาท่าน หมายความว่าถ้าบุญบารมีไม่ถึงท่านไม่ไป
อันนี้ก็เป็นความเชื่ออีกอย่างหนึ่งนะ เขาว่าเรียกว่าของเลือกเจ้าของ
โอ้ ครับอาจารย์
ของเลือกเจ้าของ
ฮะ
ผู้ที่จะครอบครองทรัพย์สินพวกนี้ได้นะสมบัติโบราณต่างๆนะหรือแม้กระทั่งพระเครื่องพระกุพระเก่ายุคโบราณต่างๆเนี่ย ต้องเคยมีบุญสัมพันธ์กับสิ่งนั้น
อ๋อ
ได้เคยร่วมสร้างร่วมทำในอดีตชาติมาก่อน
ครับ
จึงมีสิทธิเป็นเจ้าของได้ แล้วของเหล่านี้จะหลั่งไหลมาเอง ไม่ต้องไปสอดแสวงหาให้ยุ่งยาก
จริง
นะแต่ถ้าคนที่ไม่เคยมีบุญสัมพันธ์ไม่เคยสร้างเคยทำมาก่อนเนี่ย ให้มีเงินมหาศาลคุณก็หาได้ยาก
อืม
หรือไม่เช่นนั้นคุณจะต้องแลกด้วยเงินจำนวนมหาศาล เหมือนเขาซื้อสมเด็จวัดระฆังองค์หลายสิบล้านอย่างเงี้ยนะ
ครับครับ
แต่ถ้าคนที่เขาเคยมีบุญสัมพันธ์มาเขาไม่ต้องไปเสียเงินหรอก
มาเอง
เขานั่งอธิษฐานก็มาเอง มันเป็นอย่างนั้น
อืม มันก็แปลกนะเหมือนกับลูกอมติดวิญญาณใช่ไหมที่อาจารย์ขอท่านก็มามันก็มา
ใช่เขาก็มาเรื่อยๆ
มาเรื่อย
นะ มาเรื่อยๆเรื่อยๆมานะ
ๆครับ
ซึ่งมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะอย่างผมเนี่ยผมก็เชื่อของผมอย่างนี้
ครับ
ใครจะเชื่อหรือไม่อย่างไรก็แล้วแต่
ครับ
นะคนที่เขาไม่เชื่อเขาจะอาจจะคิดว่าเรางมงายก็ได้
ครับ
ก็แล้วแต่เขานะผมไม่เคยสนใจ
อืม ครับ
อะไรก็ตามผมเชื่อตามพุทธเจ้าทุกอย่าง <coughs> บางสิ่งบางอย่าง นะ <coughs> มันเป็นปัจจัตตัง
ครับ
รู้เห็นได้เฉพาะตน เมื่อเรารู้เห็นรับรู้ได้เฉพาะตนน่ะเราก็ไม่จำเป็นต้องไปพูดอะไรมาก
ครับ
เราพูดไปถ้าคนเขาไม่เชื่อเขาก็จะว่าเราบ้าหรือโง่หรืองมงายนะ มันก็เรื่องของเขาเราก็อย่าไปสนใจ
ครับแล้วผมเคยถามพวกคนเล่นพระรุ่นเก่าๆมากๆพระ บางกระทิงหรือพระโตเนี่ยอาจารย์ นักเลงรุ่นใหญ่นะ เขาแค่แบะเสื้อเห็นพระเนี่ยคนก็ไม่กล้ายุ่งแล้วอาจารย์ว่าจริงไหม
ก็อาจจะจริง
เขาไม่กล้า
เขาไม่ได้เกรงพระหรอกเขาเกรงคนคนนั้นแหละ
เพราะตัวมันใหญ่ แต่พี่มนตรีก็บอกใช่เป็นพระที่เรียกโชคลาภด้วยนะเรียกโชคลาภด้วย
คืออานุภาพความศักดิ์สิทธิ์นะมันมีทุกทางแหละมันแล้วแต่ว่าเราจะอธิษฐานทางไหนสื่อจิตทางไหน
ครับ อืม ครับ
นะพลังความศักดิ์สิทธิ์เป็นพลังงานกลางๆ
อืม ครับ
เป็นพลังงานโดยธรรมชาติเป็นวิทยาศาสตร์
ครับ
โลกนี้ล้วนมีพลังงานทั้งสิ้นแม้กระทั่งต้นไม้ก็มีพลังงานของมันนะ
ครับ
ดินมันก็มีพลังงานของมันนะทุกอย่างมีพลังงาน
ฮะ ครับ
แร่ทุกชนิดมีพลังงาน พระเครื่องนี้ก็เช่นกันเมื่อสร้างแล้วนะมันมีพลังงานเพราะอะไร เกจิคณาจารย์ทั้งหลายทำการปลุกเสกคือการอธิษฐานเอาพลังจิตไปสถิตไว้ในนั้น
ครับ
นะพลังจิตนี้คือพลังงานกลางๆที่เราเรียกว่าศักดิ์สิทธิ์
ครับ
เราเรียกว่าความศักดิ์สิทธิ์แต่จริงๆมันคือพลังงานอย่างหนึ่ง เป็นพลังงานกลางๆที่ใครไปสื่อออกมาใช้ทางไหนก็ไปทางนั้น
อืม
อธิษฐานขอให้เป็นเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์มันก็จะออกมาทางนั้น
ครับ
ขอให้เป็นทางแคล้วคลาดปลอดภัยก็จะส่งพลังงานทางนี้ออกมา คนที่ชอบคงกระพันชาตรีก็จะสื่อพลังงานนี้ออกมา มันก็จะเป็นคงกระพันชาตรีมันเป็นได้ทุกอย่าง
โอ้โหสมัยก่อนฤาษีปลุกเสกใช่ไหมอาจารย์สันนิษฐานนะฮะ
ใช่
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ท่านพลังจิตสูงนะฤาษีพวกนี้ สูงจริงๆก็ผิด
การที่จะเอาพลังอำนาจจิตไปสถิตไว้นะไม่ใช่เรื่องง่าย ถ้าไม่ได้ศึกษาไม่ได้ร่ำเรียนไม่ได้ปฏิบัติมาจริงๆทำไม่ได้
ครับ อืม
มันต้องศึกษามา การส่งพลังจิตจากจิตของเราเนี่ยเอาไปสถิตไว้ในนี้
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ
การชี้ตำหนิของพระหลวงพ่อโตนี่คิดว่าคงไม่ควรที่จะชี้ตำหนิเป๊ะนะอาจารย์นะ
มันไม่มีหรอกไอ้เรื่องชี้ตำหนิเพราะว่าพระไม่ได้มีบล็อกเดียว
ครับ อืม
ไม่ได้แม่พิมพ์ตัวเดียว
ใช่ครับอาจารย์
การสร้างพระสมัยโบราณแม่พิมพ์มีเป็น10แม่พิมพ์
ครับ
แล้วทีนี้การชี้ตำหนิคุณชี้บล็อกไหนล่ะคุณจะต้องบอกให้ชัดเจนนะ
ครับ
ถ้าคุณบอกไม่ชัดเจนคลุมเครือคนก็จะพาเข้าใจว่ามีพิมพ์เดียวบล็อกเดียว
ใช่
นะอันนี้แหละที่ทำให้ทุกอย่างมันเขวหมดวงการพระเครื่องไทยเราเนี่ย เพราะว่าอะไร
อืมมันมี
เขาเน้นเรื่องของเชิงธุรกิจอย่างเดียวเลย
จริงอาจารย์
เขาไม่ได้เน้นให้ความรู้ทั่วไปนะ
ฮะ
มันไม่เหมือนไอ้บรรดาเซียนยุคต้นๆ ผู้รู้ยุคต้นๆที่เขาทำนิตยสารพระเครื่องออกมา
ฮะ
เขาจะอธิบายทุกอย่างละเอียดเข้าใจง่าย
ครับ
แต่มาเซียนยุคปัจจุบันเนี่ยมันเป็นธุรกิจเต็มตัวแล้วมันตีกรอบไว้เลย
ฮะใช่
พอคุณมาตีกรอบเนี่ยมันทำให้เกิดปัญหามากมาย
ครับ
นะ พระทั้งหมดสมมติว่ามีอยู่10พิมพ์คุณมาชี้แค่พิมพ์เดียวอีก9พิมพ์มันก็จะถูกตีเกทันที
โอ้โห
เห็นไหม
จบเลยนะอาจารย์แบบนี้ก็มันมีฮะที่เคยบอกนะเป็นหนังสือที่ทำหนังสือพิมพ์รายวัน
อืม อ่า
แล้วไปทะลึ่งชี้พระเครื่อง
อ่า
สุดท้ายไปรู้ซูเอียกับร้านพระเครื่องว่าเฮ้ยให้มาให้กูชี้
อ่า
เรียบร้อยเลยอาจารย์
ทีนี้มันก็เอาพระมันชี้ไง
ใช่อาจารย์
อืม สมัยก่อนเนี่ยผู้ที่ทำนิตยสารพระเครื่องเขาไม่ได้เปิดศูนย์พระเขาไม่ได้ค้าพระ
ไม่มีฮะ
เขาขายความรู้
ครับอาจารย์
นะพิมพ์หนังสือขายแต่ปัจจุบันเนี่ยศูนย์พระทำหนังสือเองนะ
ครับ
พอมีทุนก็ทำหนังสือเองหนังสือเองก็ล้วนเอาพระของตัวเองเท่านั้นที่ไปลง
ครับ
แล้วก็ชี้ตำหนิเอาไว้เพื่ออะไรเพื่อกูจะได้ขายของกู
ครับ ขาย
อืม
มีอิทธิพลอาจารย์มีอิทธิพลจริงๆนะฮะความเชื่อความศรัทธาในตัวของคิดว่าซื่อสัตย์กับอาชีพ
ใช่ อืม อืมตัวบุคคลนะเขาเชื่อตัวบุคคลเองนะ
น่าเสียดายน่าเสียดายฮะ ก็ถือว่าเป็นบอกเลยว่า หลายคน อยากได้นะฮะ
อืม
ก็มาดูพระของจริงจากท่านอาจารย์คมได้นะฮะมาดูมาแลกเปลี่ยนความรู้กัน
ใช่
ของบูชาก็แบ่งไปได้เพราะท่านมีเยอะ
วิจัยวิจารณ์กันได้อะไรเป็นอะไรนะ
ครับ
จะหาความรู้เพิ่มเติมก็ได้มาแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันก็ได้
ครับ ครับ
นะได้ทุกอย่าง
ก็ถือว่าเป็นราคายุติธรรมนะฮะอาจารย์เราคุยกันได้นะมาคุยกันได้มาชอบ
อืม อืม
แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ
อ่า
ยังไงคลิปนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์คมครับ
ครับ